เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้าครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้เจรี่เร่งเหลือเกินนะครับ รีบ ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเลย ออกนอกบ้านนะครับผม แดดส่องแดดส่องออกนอกบ้าน ไปอยู่ต้นไม้ที่เดิม อยากออกมากเลย ห้ามไว้ก็ไม่ฟังน้ำก็ไม่อยากกิน อยากจะออก ไป Let's go <laughs> ไปไป quick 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 อย่างไวนะฮะเรื่องออกจากบ้าน ไว้ใจลี่ แต่ไปไหนลี่ไม่รู้ แต่ลี่ก็ไปไม่มีจุดเป้าหมาย ที่เก่าเวลาเดิม ต้นไม้เดิมได้ถูได้กินก็เอาละ เล่น ไปไปไป เดิน เลยป้ายหรือเปล่า ตอนแสง ไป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  เอามา เฮ้ยมา เดินไปถึงเส้นเหลืองหนูเด้อมา เบนมา มา สายไปสายไป สายไปสายไป ไป ไปไป แวะที่เก่า แวะที่เก่าแวะที่เก่า เบนมา มาหูตึง มา มา ชั่วขณะ ทางเข้ายังไม่รู้ เอ๊ะ ตรงไหนตรงไหนเคยอยู่ ไปไปไป ได้ถูได้เล่นก็เอาเลย เอา เอา เหยียบขี้ตัวเองอีก ไป รวดเดียวเลยเด้อวันนี้เด้อ อาหาร จัดไว้เรียบร้อยแล้ว จัดไว้เรียบร้อยแล้ว อ้อย เนเปีย ต้นกล้วย สับปะรด ครบ รวดเดียวเลยเด้อ วันนี้ ได้ถูได้เล่นก็เอาแล้ว เอาแล้วไงทีนี้ บันเทิงก็ตรงนี้นี่แหละ เรื่องออกจากบ้าน นั่น มาเร็ว มาเร็ว มารับกลับบ้าน อ้าว ดึงกิ่งไม้กลับไปทำไมอีก มารับกลับบ้าน หิวน้ำหรือยัง อยากเข้าบ้านแล้วบ่ ดึงกลับมาคืนกิ่งไม้ หักลง ถูจนเบื่อแล้วเนาะ ต้นไม้เนาะ เงาแวบล่ะ เข้าบ้านได้ เดี๋ยวเคลียร์ของเก่าก่อน เคลียร์ก้อนทองก่อน ดูน เก็บ ยกออกไปถอยกลางๆ เลย เฮ้อ ไป เออ เย็บ ยกออก ยกขึ้น ไป ยกขึ้น เออ อีก ไปอีก ยก ไปอีก โยน โยน พอ พอ ถอย พอ พอ มา ถอยมา มา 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 มาดำดินออกก่อนนี่ ดินนี่ เต็มหลังเลย มา นอนลง นอนลง มา มา นอนลงก่อนเร็ว เอาดินออกก่อน ดำดินออกก่อนเร็ว ลง นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง ลง นอนลง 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 ลง เออ นอนลง กวาดดินออกก่อน บ่ได้ ฝุ่นตะลุ่ม นอนลง แจบลง ดึงลง แจบลง เท ดำเลย ฮึบ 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 อู้ ไงง่อง ฝุ่นตลบอบอวน โอ้ย โอ้ย ฝุ่น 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 ฝุ่นตลบอบอวนเลย 10 ล้อ อึ๊บ โอ้โห ตะลุ่ม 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 เอา อยากกลับ เช้าอยากออก เย็นอยากกลับ ไป ไป ถอย เดินทาง เข้าบ้าน เข้าบ้าน กินน้ำกินท่าอาบน้ำ ไป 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 เดิน เฮ้อ ไป ขับถนนเลย ถนนเส้นนี้เหมาเลย <laughs> เต็มถนนเลย อ้าว เลาะข้างทางอยู่เรื่อยเลย แน่ เองมาทางนี้ก็บิดมาทางนี้ เองไปทางนู้นก็บิดไปทางนู้น ไป มีแต่ผัก เออ เลย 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 เลยลูกเพลเลย เปิดน้ำก่อน เอ้า นกเขาทำไมไม่มีคู่ เอส เอ้า หิวนะสิ เอา อาบน้ำด้วย บน บนเลย เออ มีลม บนเร็ว บน ตัก ตัก ตักเร็ว ตัก สาด บนเร็ว บน เออ ตัก บน บน สูง สูงไว้ สูงไว้ สูง หน้าหนาว <laughs> ฤดูหนาวสั่งยากหน่อยเด้อ ฤดูร้อนไม่ต้องสั่งเลย สาดอัตโนมัติ <laughs> บน อีกที อีกที โอเคครับผม มา ไปแช่เท้าก่อน มา มา โอ้ย เอ้ย ไป ขับอีกสนอสายยาง มา เฮ้ย เบนมา หมุนมา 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 หมุน หมุนไป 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 ขับอีกแล้วสายยาง ถอย ถอยมา ถอยมา ยกขาก่อน ล้างเท้าก่อน เออ ยก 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 ล้าง ล้างก่อน เฮ้า ไป เข้าไป ยก ยก เฮ้า ค่อย เฮ้า ยก เฮ้า เออ ค่อยก่อน ล้างดินออกก่อน ไปลง ลงไป มาขาหลัง ขาหลัง ยกขาหลัง ขาหลัง ยก ยก โอ้ย ดอกยางหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว ดอกยาง บางแล้ว มายกอีก ยก ยกขึ้น ยกสูง สายหลุดพอดี สายยางพับ โอ้ย หลุด หลุด ไปขยับ ขาหลังขึ้น สลับ ตรงๆ แบ่งกันเหยียบ โอ้ย พื้นสะอาดบ่พื้น ล้างเท้ามา เหยียบอีก น้ำก็หลุดเลย แช่ไว้ แช่ไว้ เล็บจกแมงไม่เข้ารูปเข้าร่างเลย เป็นไวหายช้า โอเคนะครับผม เข้าบ้านเรียบร้อยก็เตรียมอาหารแต่งหน้า เป็นไรเย็น <laughs> ครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ